สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ผู้ใดเศร้าเฮาบ่เศร้าพี่น้อง เฮายังจวดอย่างเดียวครับอืมวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเด้อครับมื้อนี้มื้ออื่นวันที่หนึ่งครับมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อสวัสดีปีใหม่ครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ก่อนเลยแล้วกันกับอาจารย์อ็อด อาจารย์อ็อดลูกแม่ธรณีของเรา เนี่ยกินข้าวแล้วครับ มีโปรเจกต์ใหม่อาจารย์อ็อดลูกแม่ธรณี <laughs> ไปได้เวลาเฮ็ดงาน ฝากซองด้วยครับอาจารย์อ็อดบอกฝากซองด้วย โอเคไปจวดต่อเฮาเฮ็ดงาน
สิบสิบแผ่นแรก
สิบเป็นแรกของอาจารย์อ็อดครับ ประเดิมเลย ผู้ใดเศร้าเฮ็ดงานเฮาบ่เศร้า
ลืมโคกหามึง
โอ้ลืมโคก <laughs> เฒ่าแก่จกแท่นอาจารย์อ็อดกินข้าว โอ้ย กินโคกก็บ่ใหญ่ดอกเจ้าต้องกินยูเรีย
อะไร แปด แปดกินมัน เซฟ เซฟของไหนวะ
<laughs> เจ้าต้องกินยูเรียว่าซั่นกัน สิบหกแปดแปด กินโคกบ่ใหญ่ย้อนดอก เมื่อคืนครับเสี่ยโบ๊ทพาไปใส่ตุ้มปรากฏครับบ่เข้าพอโตบ่ถูกสูตร หนาวก็หนาวพาขี่มอไซค์ไป เดี๋ยวอยู่ทางพี่มันจังบ่ไง เบิ่งให้เจ้าหลอกหน้าไหมครับโอ้ยสิเฮ็ดหน้าแบบไหนนี่ มีแต่หินเนาะ ลอกหน้าประมาณเม็ดหนึ่งครับ โอ้ยอดเดี๋ยวเดี๋ยวหาตำแหน่งกัน เราอยู่มุมนี้ครับดีกว่าเพื่อไม่เป็นการไงเข้าหูดัง <laughs> เอาคือไว้ไปไกลใช่ปะเนี่ย เอ้ย โอ้ตาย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 คอยตาย เอานี่ก็ได้สิโอ้ยเฮ้ยหัวซักหัวขวม ซานี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี นะครับ ผู้ใดว่าพญาแขกว่า เอาตัวนี้หลายๆคนอยากทราบราคานะครับ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นบาท นะครับไม่รวมดอกเบี้ยนะครับอืมคันนี้พี่น้อง โอ้ รวมดอกเบี้ยตกไปประมาณ สองล้านกลางๆครับ รถสองล้านกว่า ถ้างานหลายๆราคาดีๆแบบนี้ก็ บ่โดนก็ขึ้นทุนครับ อืม รถใหม่ยังไงก็บ่ต้องซ่อมพี่น้องใส่ไปเลย ดูแลรักษาเอา อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงน้ำมัน ก็บ่หมดหลายครับ มื้อละ สองพันบ่หมดครับ เติมวันละสี่แกลลอนแกลลอนละห้าร้อยนะครับ ก็เฮ็ดงานเบิดมื้อคือกันครับ ตักดินมื้อละร้อยกว่า เนาะครับก็สิอยู่รถแล่นอยู่ สามสี่ คันครับ เมื่อวานสองมื้อละถอยดินนำ ถอยดินสองมื้อก็ว่าได้ ก็น้ำมัน สองพันบ่หมดครับ สองพันบ่หมดก็สูสี พันแปด พันเก้า พันเจ็ด พันแปด แล้วแต่มื้อครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้ครับ ประหยัดน้ำมันใช้ได้มื้อละพันกว่าบาทครับน้ำมัน อันนี้งานปากบ่อเลยนะครับ วันละพันกว่าบาท เติม สองพันนี่ก็คือ บ่หมดพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮ็ดงานชั่วโมงนี่ก็อาจสิ เกินไปกว่านี้จักแกลลอนหนึ่งหรือว่าสองแกลลอนเพราะว่าเฮ็ดงานชั่วโมงมัน มันสิบ่ได้จอดเนาะพี่น้องเนาะอืมถ้าเฮ็ดอันนี้ก็คือตักแล้วก็รอรถดำครับ โอ้ ก้อนดินหรือก้อนหินนะอาจารย์ โอ้หลอกเรื่องเถอะวะ เฮ็ดหน้าได้บ่แบบนี้ อื้อ มีแต่พลานหินเลยพี่น้อง จกนี่ไปดังควกรถ ไปอยู่ทางพุ่นบ่ได้มันไงไหมเอออยู่ทางนี้แหละเฮา ผู้ใดหยุดเฮาบ่หยุดครับพี่น้องเฮาจวดอย่างเดียว เมื่อแรงเราเราสิฆ่าหมูนะเมื่อแรง อันนี้จะเป็นเอ่อ เจ๊แพนเจ๊แพน เจ๊แพนขับเองครับ จ่าบอยก็ขับรถไถครับ เนี่ยขับรถดำเพราะขับรถไถ สองมือนี่หาเงินได้ สองมือมานี่ได้หมื่นกว่าบาทครับสองผัวเมียนี่โอ้ย จวดขนาด โอ้ไงแห้งเถอะวะ ดินทางนี้เพิ่นก็จะเป็นแบบโนนๆจังไดดอกพี่น้องหม่องลอกหม่องบ่อดินก็คือสิหลายอยู่ดอกคิดว่า เบิ่งสภาพพื้นที่แล้วมันมันเป็นโนนๆเป็นจังไดดอกอืม มันบ่แม่นพื้นที่เรียบเสมอคือจั่งทางบ้านเฮาครับ หม่องลอกหม่องหยังก็เลย ก็เลยพอมีนะแถวบ้านเฮาหายากจักหน่อยครับ แต่ว่าดินทางนี้แห้งแห้งแห้งอีหลีมันเป็นทั้งภูทั้งโนนเนาะ แห้งธรรมดา โอ้มีแต่ก้อนใหญ่ๆแท้จารย์อ๊อด ใครหยุดเราไม่หยุดครับเราทำงานข้ามปีไปเลย เพราะว่างานมันค่อนข้างสีอังจักหน่อยเบ้ย เฮาขาดงานมาโดนครับ ระยะเวลาที่เฮาเป็นนำหารถแมคโครเนี่ย มันก็เลยต้องเคลียร์งานครับ บ่ซั่นมันก็สิหลายเฮ็ดบ่ทันเขาเจ้าเอาไปกินแน่เพราะว่าช่วงนี้ น่าจะหยุดกันเกือบทั้งหมดทั่วประเทศนะพี่น้องนะ <laughs> อันนี้ก็เล่นก่อนเข้าบ้านนี่ครับเฮาบ่ได้รบกวนเข้าบ้านเนาะครับ มีแต่หมู่บ้านเนี่ยครับมีแต่พี่แต่น้องกันละวะก็สิคุยกันง่ายครับ อู้ มีแต่คนรอเจ้านี้เลย เขาเจ้าก็ถาหลายครับเพราะว่าถารถแมคโครเข้ามาครับ เฮากับพ่วมได้รถมาว่านมาก่อนนี่ จวดพี่น้องโอ้ใส่อีกนะอาจารย์เอ้ย แล้วใส่ประมาณนี้ครับ วิ่งเข้าบ้านสองร้อยแปดสิบบาท ควบ แต่ว่าแข็งๆกับเจาะเข้าดีครับถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ประหยัดน้ำมัน ถือว่าโอเคเลยนะ ในระดับนี้นะครับ ก็ดูดูไปแล้วก็ประมาณตัวร้อยยี่ครับบ่ใหญ่เกินนี่ปานใดดอก ถ้าได้อาร์มพิเศษนี่แจ่มเลย แต่ว่าอาร์มพิเศษมันต้องรอนะครับก็เลยได้เอาตัวอาร์มสั้นธรรมดามานะครับ เขาต้องการที่จะได้รถเร็วครับเขาก็เลยต้องเอาตัวนี้ ว่ากับเบอร์สันปานใดดอกเออ แต่กี่แห่งสันกว่านี้ดอก มันต้องทาโดนครับมันต้องสั่งแล้วก็ เพิ่มเงินประมาณเจ็ดหมื่นนะครับประมาณเจ็ดหมื่นเพื่อที่จะได้อาร์มพิเศษ แล้วก็ต้องสั่งนี่แหละสำคัญนะเจ้าของก็อยากได้รถไวครับ <coughs> ก็เลยหาเอาคันไหนที่มันได้ไวที่สุดครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าเราจะไปจองปุ๊บพร้อมส่งปั๊บเลยนะครับ สำบายอาจารย์วัดแล้วครับได้ขับรถใหม่ อืม ก็ให้เราได้ขับรถใหม่ๆเนี่ย <laughs> แกะกล่องให้ขับเลยครับ ค่าตัวไม่ใช่ธรรมดาแล้วเนี่ยมื้อละแปดร้อยเลยพี่น้องโอ้ยฝีมือพ่อเก่าๆ เออเออเออ วันก่อนกันมีมือปืนพาไปกองเขายิงหนูครับ นู่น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 จานปออันนี้ เชียน็อตครับกำลังมาจากทางโนนสังเออ กำลังไปหากินทางโนนสังมา ก็จะมีโอ้ปลาแขกมานำ ขี่รถไกลไปใส่บ้างนี่ เป็นกระบะดำข้อเกษตรครับเจ้านี้เขาสิเล่นพวกขี้อ้อยกากมันนะครับเนาะเออเขาเจ้าเห็ด โล่งเห็ดเฟี้ยงครับ เป็นกระบะคอกสูง ไปมาแม่ ฮีโน่เมกาครับหัวตอนเดียวรถห้างรถห้าง มามา เมื่อนั้นอาจารย์ปอพาไปกองเขายิงหนูครับย่ำมะแรง ป้อหมันพี่น้องยิงบ่ถึก ปลาแขกปลาแขก เมื่อคืนเจอโบทป้าไปใส่ตุ่มครับป้าไปยามดึกๆโอ้หนาวหนาวหนาว บ่หมานครับบ่ถึกใส่บ่ถึกสูตร อยู่นี่เขา อ่า อยู่กินกันแบบกันเองมากครับสบายสบายเด้อพี่น้องเด้อ มาอยู่นี่เพิ่นก็ เพิ่นก็ดีนะครับเขาดีมากเลยเขาเป็นกันเองมากๆเลยครับเป็นกันเองมากๆ อยู่กินแบบง่ายๆครับ อยู่คือพี่คือน้อง ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนครับมากอะ มาช่วงที่ผู้ใดได้ติดตามเรื่อยๆก็สิเห็น มารู้จักกันบ่เท่าใดครับแต่ว่าเขาเจ้าก็ เป็นกันเองไงครับอยู่อยู่กันเองแบบเป็นกันเองเลยอะอยู่กินแบบง่ายๆ มื้อแลงก็สิเข้าดาวครับ มื้ออื่นอาจารย์ออดว่าหยุดเฮ็ดหยังว่าซั่นว่าป๊าดหาวดองๆครับได้รถใหม่ เออ โอ้ยอยากกินฮอดข้าวฮอดน้ำหมดแล้วได้รถใหม่อะ ตาแขก โอ้กินข้าวไป กินแล้วครับ ขี่รถไกลไปยังวันนี่
ไม่เห็น ว้าวว้าวว้าวกันเลี้ยว
<laughs> ลวงแล้วเจ้านี่เนาะ ไปไปไป พามือปืนเอาดินไปลงกันครับ นี่ครับคอเกษตรเลยครับ แกมีธุรกิจอ่าเห็ดฟางครับ เรียนเสื้อเห็ดเรียนหยังละวะ เรียนขี่มันกากอ้อยครับรายได้ดีคือกันรถเกษตรเจ้านี่ ปลาแขก แห่งเมืองโนนสัง วิ่งแบบข้ามปีไปเลยอาจารย์อ็อดกำลังมันครับพี่น้องอืมบอกว่าอาจารย์อ็อดมื้ออื่นมาเฮ็ดงานมาเฮาอุ้ยมึงสิหยุดเฮ็ดหยังวะซาน อ้าคือสิจวดแท้วะ เบิ่งขับแฟบเฮียเอาคุแฟบไว้นั่นครับคุแฟบอัจจรบี กระป๋องใส่แฟบ เลยมันเลยเฮียนี่เห็นว่าขาวๆ ไอ้หยังดูนี่ย่างไปย่างมาแบบนี้นี่ ซานี่ ตัวเล็กกระทัดรัดครับอืม ขนย้ายตามหมู่บ้านงานชาวบ้านกะง่ายครับพี่น้องสะดวกสบาย ถ้าสองร้อยมันก็สิตัวใหญ่โพด สำหรับงานชาวบ้านเนาะเอาตักใส่ดำไปซื้อครับซ้ำนี่กะ พอละอื้อดินไหม เป็นก้อนนะวะ ก็นายพันปอครับนี่ครับเฮ้ยเมื่อคืนพากันลอยไปจวดทั้งไหนวู เจือ ว่าเสียบทว่าสิพาไปหาหมูมาหมูปลามาย่างว่าซั่นโอ้จักสิได้บ่ดอก เฮาเฮ็ดงานแบบข้ามปีเลยครับ มื้ออื่นปีใหม่เด้อครับเด้อก็ น่าสิจกคือเก่าหรือว่าสิหยุดก็บ่ทันรู้จักคือกัน <laughs> ถ้าเบิ่งเฒ่าแก่ครับถ้าเบิ่งเฒ่าแก่ มื้ออื่นก็วันที่หนึ่งแล้วครับมื้ออื่นก็เป็นมื้อปีใหม่ ก็ต้องกราบสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านด้วยนะครับอืม เอาเป็นว่า ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อครับเด้อ อืม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลย ร่ำร่ำรวยรวยครับผม เมื่อวานซื้อเลขกับบ่ถือพี่น้องซื้อสามหาออกสามหก งืดหลาย นี่ล่ะซื้อก็บอกนี่ล่ะนี่เลี้ยงๆนี่ หนึ่งสามหาซัดลอตเตอรี่เลขสุดมาเลยครับไปพอพอดี ไอ้แก้วคันออกสามหานี่นะมีเฮ่มาแรงเฮา เออ บ่พอสิได้ปนเลยพี่น้องบ่ถือ ซื้อลอตเตอรี่เบิดเป็นพันนู่นนะ <laughs> ซื้อสามหาออกสามหกเงืดหลาย บ่ได้เลียดอกพี่น้องอืม เนาะบ่เป็นหยังครับ <laughs> เฮ็ดงานต่อไปเนาะพี่น้องนะเออเอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องมาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันโอ้มื้อนี้รถหลายเว้ยสิบ่หาหกคันอยู่บ่มื้อนี้ ปลาซ้ำครับปลาซ้ำเดกาสีเขียว สายจวดของเฮา นี่ เดี๋ยวต้องลาพี่ๆน้องๆเฮาไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเอารอติดตามกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ